Healthy we care, wealthy we share.
เคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมครับว่าแบบเรามีความฝันใหญ่ ๆ อยู่ในใจนะ มีเป้าหมายที่อยากจะทำให้สำเร็จจริง ๆ แต่พอหันกลับมาดูชีวิตประจำวันเนี่ยคำที่พูดบ่อยที่สุดกลับกลายเป็นคำว่า ไม่มีเวลา
อืม เป็นกันทุกคนเลยค่ะ
ใช่ไหมครับ คือตารางชีวิตมันแน่นไปหมดเลย จนเหมือนไม่มีช่องให้หายใจ ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าจะเอาเวลาที่ไหนมาเริ่มทำโปรเจกต์ในฝัน วันนี้เราเลยจะมาขุดลึกกันในเรื่องนี้ครับ กับหัวข้อการจัดการเวลาเพื่อสร้างสิ่งใหม่ ๆ โดยเราได้แหล่งข้อมูลชั้นดีเป็นบทความชื่อ ข้อความที่พูดถึงวิธีสร้างความสำเร็จในระดับที่เขาเปรียบเทียบได้น่าสนใจมากว่า Bronze Star
ค่ะ ซึ่งมันก็คือเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่พอที่จะเปลี่ยนชีวิตเราได้เลย
ใช่ครับ แล้วแก่นของเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่การพยายามหาชั่วโมงที่ ยี่สิบห้า ใน หนึ่ง วัน แต่เป็นการจัดลำดับความสำคัญชีวิตเราใหม่ทั้งหมดเลย เพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่าเวลาคุณภาพให้กับเป้าหมายนั้นจริง
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราจะลองย่อย ห้า เทคนิคที่ทำได้จริง ที่จะช่วยให้เราเลิกใช้ชีวิตแบบเอ่อมีเวลาเมื่อไหร่ค่อยทำแล้วเปลี่ยนมาเป็นคนสร้างเวลาขึ้นมาเอง ซึ่งหัวใจของมันก็คือประโยคที่คุณพูดถึงเลยค่ะ เราจะได้ในสิ่งที่เราให้ความสำคัญ
ๆ ฟังดูเรียบง่ายนะ แต่ความหมายมันลึกซึ้งกว่าที่เราคิดเยอะเลย
มาก ๆ เลยค่ะ
โอเคครับ งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่ากับขั้นตอนแรกที่บทความพูดถึง คือการสำรวจความจริง หรือ reality check เอาตามตรงนะ พอผมอ่านเจอขั้นตอนนี้ ความรู้สึกแรกคือ เอ่อ มันดูน่ากลัวนิดนึงนะครับ
น่ากลัวยังไงคะ
ที่ต้องมานั่งจดบันทึกการใช้เวลาของตัวเองทุกชั่วโมงต่อเนื่องกัน สาม วันเต็มๆ มันเหมือนต้องมาเผชิญหน้ากับความจริงที่เราอาจจะไม่อยากยอมรับหรือเปล่าครับ
เป็นความรู้สึกที่ถูกต้องเลยค่ะ คนส่วนใหญ่ก็รู้สึกแบบนั้นแหละ แต่เป้าหมายของขั้นตอนนี้มันลึกซึ้งกว่าแค่การจับผิดตัวเองนะคะ ลองคิดแบบนี้ดูค่ะว่า เราไม่สามารถบริหารในสิ่งที่เรามองไม่เห็นได้
อ๋อ
การจดบันทึกแบบนี้มันเหมือนการเปิดไฟในห้องที่มืดสนิทอยู่ เราอาจจะตกใจที่เห็นว่าห้องมันรกแค่ไหน มีของวางเกะกะเต็มไปหมด แต่ในขณะเดียวกันเราก็ได้เห็นเป็นครั้งแรกว่า พื้นที่ว่างที่ซ่อนอยู่มันอยู่ตรงไหนบ้าง
อ่า เข้าใจเลย เป็นการสร้าง awareness ให้เห็นภาพรวมทั้งหมดก่อน เหมือน เหมือนเวลาเราจะลดน้ำหนักก็ต้องชั่งน้ำหนักก่อนวันแรก เพื่อดูตัวเลขตั้งต้นสินะครับ
ใช่เลยค่ะ
ซึ่งในบทความก็บอกว่าเราอาจจะเจอความจริงที่น่าตกใจอย่างเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงที่หายไปกับการไถฟีดโซเชียลมีเดีย
หรือการดูซีรีส์รวดเดียวจบ
ใช่ครับ มันคือการหารูรั่วของเวลาให้เจอนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ แต่มันน่าสนใจนะคะว่า ขั้นตอนแรกที่ให้เราสำรวจตัวเองเนี่ย มันไม่ได้จบแค่ให้เรารู้สึกผิด แต่มันเหมือนการติดป้ายราคาให้กับเวลาของเรา พอเรารู้ว่าการไถฟีดค่าเวลาไปหนึ่งชั่วโมงมันแพงแค่ไหน หรือการคุยโทรศัพท์เรื่องไม่เป็นเรื่องมันมีต้นทุนเท่าไหร่
อืม
มันก็จะทำให้การตัดสินใจในขั้นตอนต่อไปมันง่ายขึ้นแบบคนละเรื่องเลยค่ะ มันเปลี่ยนจากความรู้สึกผิดลอยๆ มาเป็นข้อมูลที่จับต้องได้
อันนะ พอเรารู้ว่าเวลาหายไปไหนเยอะๆ บางทีมันก็ท้อใจได้เหมือนกัน แล้วเราจะเอาพลังจากไหน ไปอุดรูรั่วพวกนั้นล่ะครับ ซึ่งนี่คงเป็นเหตุผลที่แนวคิดถัดมาพูดถึงเรื่องการกล้าแลกเปลี่ยน หรือ the power of trade-off ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
นี่คือขั้นตอนของการตัดสินใจอย่างมีสติ
หรือ conscious decision making หลังจากที่เราเห็นป้ายราคาของเวลาแล้ว ตอนนี้เราต้องมาเลือกว่าจะซื้ออะไรต่อ แนวคิดหลักก็คือ ถ้าทุกอย่างสำคัญเท่ากันหมด ก็แปลว่าไม่มีอะไรสำคัญเลย
อืม
การแลกเปลี่ยนคือการบังคับให้เราต้องตอบคำถามตัวเองให้ได้จริง ๆ ว่า เป้าหมายระดับ บรอนซ์สตาร์ ที่เราตั้งไว้ มันสำคัญกว่าความบันเทิงชั่วครั้งชั่วคราวตรงหน้าจริงหรือเปล่า
ผมว่านี่เป็นจุดที่ยากที่สุดจุดหนึ่งเลยนะ เพราะมันคือการเอาสิ่งที่เป็นนามธรรมในอนาคต มาสู้กับความสุขที่จับต้องได้ในปัจจุบัน
จริงค่ะ
ในบทความยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมมาก เช่น การลดเวลาดูทีวีวันละหนึ่งชั่วโมง หรือการงดปาร์ตี้คืนวันศุกร์ แต่ในทางปฏิบัติการบอกเพื่อนว่า คืนนี้ไม่ไปนะ มันรู้สึกเหมือนเรากำลังเสียสละอะไรบางอย่างไปจริง ๆ เราจะปรับมุมมองตรงนี้ยังไงดีครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ สิ่งที่แหล่งข้อมูลนี้พยายามจะบอกคือ ให้เราเปลี่ยนคำว่า เสียสละเป็นคำว่า ลงทุน
อ๋อ ลงทุน
ใช่ค่ะ เราไม่ได้กำลังเสียเวลาดูทีวีไป แต่เรากำลังเอาเวลาหนึ่งชั่วโมงนั้นไปลงทุนกับอนาคตของตัวเอง มันเหมือนกับการที่เรายอมไม่เอาเงินไปซื้อกาแฟแก้วละร้อยทุกวัน เพื่อเก็บเงินไปลงทุนในหุ้นที่ให้ผลตอบแทนระยะยาว
เห็นภาพเลยครับ
ช่วงแรกมันอาจจะรู้สึกฝืนๆ แต่เมื่อไหร่ที่เราเห็นผลตอบแทนจากการลงทุนนั้น ความรู้สึกเสียดายมันจะหายไปทันที การลงทุนเวลาก็เหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ
เป็นการเปลี่ยนมุมมองที่ทรงพลังมากครับ จากผู้เสียสละมาเป็นนักลงทุน โอเค พอเราตัดสินใจได้แล้วว่าจะลงทุนเวลาของเรากับอะไร ขั้นตอนต่อไปก็เหมือนการเอาเงินไปเข้าบัญชีลงทุนให้เป็นเรื่องเป็นราวสินะครับ
ใช่แล้วค่ะ
นั่นก็คือขั้นตอนที่ สาม ล็อกเวลาทองคำหรือ Golden Time Blocking ผมชอบคำนี้มากเลยอะฟังแล้วรู้สึกว่าเวลานี้มันมีค่าจริง
ใช่ค่ะ แนวคิดนี้มันท้าทายความเชื่อผิดๆที่ว่า เดี๋ยวว่างเราค่อยทำ เพราะความจริงก็คือวันนั้นจะไม่มีวันมาถึงค่ะ
ๆ นั่นสิครับ
แต่หลักการนี้บอกให้เราปฏิบัติต่อเวลานี้ให้เหมือนเป็นนัดหมายสำคัญกับ วี ไอ พี ที่เราห้ามยกเลิก ห้ามเลื่อนเด็ดขาด
ซึ่ง วี ไอ พี คนนั้นก็คือตัวเราในอนาคตนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ
ในทางปฏิบัติคือให้เปิดปฏิทินขึ้นมาแล้วบล็อกเวลาลงไปเลยใช่ไหมครับ เช่น ทุกวันสองทุ่มถึงสี่ทุ่ม หรือทุกวันเสาร์บ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นคือเวลาศักดิ์สิทธิ์ของเรา
ใช่ค่ะ ล็อกไว้เลย
แต่ผมเชื่อว่าหลายคนฟังแล้วคงคิดเหมือนผมนะว่า พอเราล็อกเวลาไว้ปุ๊บ มันจะต้องมีเรื่องด่วน มีคนโทรมา มีเพื่อนชวนไปไหนเข้ามาแทรกทันทีเหมือนนัดกันมาเลย
อืม ปัญหาโลกแตกเลยนะคะ
ใช่ครับ บทความเขาพูดถึงวิธีรับมือกับโจรขโมยเวลาพวกนี้ไว้บ้างไหมครับ
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ พลังของเทคนิค time blocking จริง ๆ แล้วมันมีสองส่วน ส่วนแรกคือการลดภาระการตัดสินใจในแต่ละวัน
ครับ
พอถึงเวลาเราก็ทำเลยไม่ต้องมานั่งคิดว่าจะทำดีไหมจะทำตอนไหนดี เพราะการลังเลพวกนี้มันเผาผลาญพลังใจเรามหาศาล
จริงครับ
แต่ส่วนที่สองซึ่งก็คือการป้องกันโจรขโมยเวลาอย่างที่คุณว่า มันมีกับดักอย่างหนึ่งที่ต้องระวัง คือการที่เรายึดติดกับตารางเวลามากเกินไปจนขาดความยืดหยุ่น
อ่า น่าสนใจครับ ขยายความหน่อยได้ไหมครับ
คือเราต้องแยกระหว่างเรื่องด่วนกับเรื่องสำคัญให้ได้ค่ะ การบล็อกเวลาคือการการันตีว่าเรื่องสำคัญหรือเป้าหมาย Bronze Star ของเราจะถูกทำแน่นอน
ครับ
แต่ชีวิตจริงมันมีเรื่องด่วนที่ไม่คาดฝันเข้ามาเสมอ เช่นคนในครอบครัวป่วย หรือมีปัญหาเร่งด่วนจากงานประจำ สิ่งสำคัญคือการมีสติ ไม่ใช่การบอกปัดทุกอย่างจนชีวิตด้านอื่นพัง แต่คือการถามตัวเองว่า เรื่องที่เข้ามาแทรกตอนนี้ มันด่วนและสำคัญกว่าอนาคตที่เรากำลังสร้างอยู่จริง ๆ หรือเปล่า
อ๋อ ให้ประเมินก่อน
ใช่ค่ะ ถ้าใช่เราก็จัดการมัน แล้วกลับมาหาทางชดเชยเวลาที่เสียไปทีหลัง แต่ถ้ามันเป็นแค่สิ่งรบกวน เราก็ต้องใจแข็งพอที่จะปฏิเสธและปกป้องเวลาของเราไว้ค่ะ
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยอะครับ มันคือการสร้างโครงสร้างที่แข็งแรง แต่ก็ยืดหยุ่นพอที่จะรับมือกับแผ่นดินไหวเล็ก ๆ น้อย ๆ ได้
ใช่เลยค่ะ
เอาละครับ ตอนนี้เรามีตารางเวลาที่ชัดเจนแล้ว เราปกป้องเวลานั้นจากปัจจัยภายนอกได้แล้ว แต่ดูเหมือนว่าศัตรูตัวฉกาจที่สุด มันอาจจะไม่ได้อยู่ข้างนอก มันอยู่ข้างในใจเราเอง
แน่นอนค่ะ
ซึ่งก็นำมาสู่ขั้นตอนที่ สี่ ที่ผมว่านี่คือบอสใหญ่ของเกมนี้เลย วินัยเหนืออารมณ์ หรือ discipline over mood
ใช้คำว่าบอสใหญ่ได้เห็นภาพเลยค่ะ เพราะมันคือสงครามภายในที่แท้จริง
ใช่ไหมครับ
อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดไม่ใช่การไม่มีเวลา แต่คือความรู้สึกที่ว่า วันนี้เหนื่อยจัง วันนี้ขี้เกียจ ไม่มีอารมณ์เลย ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ทุกคน ไม่มีใครรู้สึกอยากทำงานตลอดเวลาหรอกค่ะ
จริงที่สุดครับ และในบทความมีคำแนะนำที่จับต้องได้ไหมครับว่า ในวันที่เราหมดแรงจริง ๆ เราจะลากตัวเองไปทำงานตามตารางได้ยังไง มันมีเทคนิคอะไรที่มากกว่าแค่การกัดฟันทำไหมครับ เพราะการกัดฟันทำทุกวันมันก็เหนื่อยเกินไปนะ
มีค่ะ มีประโยคหนึ่งที่คมคายมาก เขาบอกว่า มืออาชีพทำงานตามตาราง มือสมัครเล่นทำงานตามอารมณ์
โอ้โห
ให้เรามองว่านี่คือการแสดงความเป็นมืออาชีพต่อเป้าหมายของตัวเอง แต่เทคนิคที่จับต้องได้คือการทำความเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างวินัยกับแรงบันดาลใจใหม่ทั้งหมด คนส่วนใหญ่คิดว่าต้องรอให้มีแรงบันดาลใจก่อนถึงจะลงมือทำได้
ครับ
ซึ่งมันไม่ค่อยจะมาเลย
ใช่ค่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันกลับด้านกันค่ะ
กลับด้านกันยังไงคะ
คือการลงมือทำตามวินัยต่างหาก ที่มักจะเป็นตัวจุดประกายและสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดขึ้นตามมา ไม่ใช่การนั่งรอเฉยๆ ให้แรงบันดาลใจลอยมาหา
อ๋อ อ
แรงบันดาลใจมันเหมือนลมฟ้าอากาศที่เราควบคุมไม่ได้ แต่วินัยคือเรือที่เราสร้างขึ้นมา เพื่อให้เรายังคงเดินทางต่อไปได้แม้ในวันที่พายุเข้า
อืม เทคนิคเล็ก ๆ ที่ช่วยได้คือการตั้งเป้าหมายให้เล็กที่สุดในวันที่เราไม่มีแรง เช่น ขอแค่เปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาหรือขอแค่เขียนประโยคแรก พอเราเริ่มต้นได้แล้วโมเมนตัมมันมักจะพาเราไปต่อได้เองค่ะ วินัยคือการเริ่มต้นทำไม่ใช่การทำให้เสร็จสมบูรณ์ในวันเดียว
โอ้โห นี่เปลี่ยนมุมมองไปเลยนะ คือต้องรออารมณ์ แต่ให้ลงมือทำเพื่อสร้างอารมณ์ขึ้นมาเอง
ใช่ค่ะ
สุดยอดครับ เอาละเราชนะศึกในใจตัวเองได้แล้ว แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้น เพราะการเปลี่ยนแปลงของเรามันส่งผลต่อคนอื่นด้วย
แน่นอนค่ะ
นี่คือขั้นตอนสุดท้าย ข้อที่ ห้า ซึ่งหลายคนอาจจะมองข้ามไปเลย นั่นคือสื่อสารเพื่อบริหารสิ่งแวดล้อม หรือ manage expectations มันคือการทำภารกิจทางการทูตกับคนรอบข้างเรานี่เอง
ใช่ค่ะ เพราะการที่เราลุกขึ้นมาจัดตารางชีวิตใหม่หมดจด อยู่ดีๆ ก็หายตัวไปตอนสองทุ่มทุกคืน หรือไม่ไปเที่ยววันเสาร์เหมือนเคย มันส่งผลกระทบต่อคนรอบตัวเราแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวแฟนหรือเพื่อน
ครับ
ถ้าเราไม่สื่อสารให้ดี ความตั้งใจที่ดีของเราอาจจะกลายเป็นการสร้างความเข้าใจผิด ความน้อยใจ และกลายเป็นแรงเสียดทานที่คอยดึงเรากลับไปที่เดิมได้
แล้ววิธีการสื่อสารที่ดีที่บทความแนะนำคืออะไรครับ เราควรจะบอกเขายังไงดี
หัวใจสำคัญคือการขอความร่วมมือล่วงหน้า ไม่ใช่การประกาศให้ทราบค่ะ
อืม มันต่างกันยังไงครับ
มันเหมือนกับตอนที่เราจะลดน้ำหนักเลยค่ะ ถ้าเราไม่บอกคนที่บ้านไว้ก่อนแล้วอยู่ดีๆ ก็ไม่ล้อมกินข้าวเย็นกับเขา มันก็จะเกิดความตึงเครียด
จริงครับ
แต่ถ้าเราบอกว่าช่วง สามถึงหก เดือนเนี้ย ขอคุมอาหารจริงจังนะกำลังทำเพื่อสุขภาพของเราช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อย บรรยากาศมันจะเปลี่ยนไปเลย เรื่องเวลาก็เหมือนกันค่ะ
อ๋อ คือเปลี่ยนจากการสร้างกำแพงเป็นการชวนพวกเขามาร่วมทีมกับเรา
ใช่เลย
เปลี่ยนจากการพูดว่าฉันไม่ว่าง เป็นช่วงเนี้ยกำลังทุ่มเทกับโปรเจกต์นี้มากเลย มันสำคัญกับอนาคตของเรานะ อยากให้ช่วยสนับสนุนหน่อยแบบนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ มันคือการเปลี่ยนคนรอบข้างที่อาจจะกลายมาเป็นตัวดึงเวลาโดยไม่ตั้งใจ ให้กลายมาเป็นกองหนุนหรือทีม support ที่แข็งแกร่งที่สุดของเรา
อืม
การสื่อสารล่วงหน้าแบบนี้ มันคือการบริหารผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในชีวิตส่วนตัวของเรานั่นเอง มันแสดงให้เห็นว่าเราแคร์ความรู้สึกของพวกเขา และเชิญชวนให้เขามาเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จที่เรากำลังสร้างขึ้นมา
พอฟังครบทั้ง ห้า ขั้นตอนแล้ว มันเห็นเป็นภาพการเดินทางที่ชัดเจนเลยนะครับ ตั้งแต่การสำรวจความจริงเพื่อสร้างความตระหนักรู้
ค่ะ
การตัดสินใจครั้งสำคัญเพื่อแลกเปลี่ยน การลงมือสร้างโครงสร้างใหม่ด้วยการล็อกเวลา การต่อสู้กับใจตัวเองเพื่อสร้างวินัย และสุดท้ายคือการบริหารความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง เพื่อให้การเดินทางนี้ราบรื่น
ครบถ้วนเลยค่ะ
ซึ่งในบทความก็สรุปไว้อย่างน่าคิดว่า การจัดการเวลาในระยะเริ่มต้นแบบนี้ มันอาจจะดูอึดอัด ฝืนธรรมชาติไปบ้าง แต่ให้จำไว้ว่าเรากำลังทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่เขาไม่ทำเพื่อที่เราจะได้ผลลัพธ์ที่คนส่วนใหญ่ไม่มี และผมขอปิดท้ายด้วยประโยคสรุปที่ทรงพลังจากแหล่งข้อมูลนี้ครับ เมื่อคุณให้ความสำคัญกับเวลา เวลาจะให้รางวัลเป็นความสำเร็จแก่คุณ
เป็นการสรุปการเดินทางทั้งหมดได้อย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะ และเพื่อต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมด ดิฉันอยากจะทิ้งคำถามชวนคิดให้ผู้ฟังได้กลับไปคบคิดต่ออีกสักนิดค่ะว่า
ครับ
นอกเหนือจากการจัดตารางเวลาแล้ว ลองพิจารณาดูว่า มีนิสัยสบายๆเพียงหนึ่งอย่างอะไรที่เราทำจนเป็นปกติ แต่ถ้าหากเรากล้าแลกเปลี่ยนมันออกไป จะสามารถปลดล็อกศักยภาพในการไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ได้มากที่สุด
อืม น่าคิดมากครับ
มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของการใช้เวลาอย่างการดูซีรีส์หรือไถโซเชียลมีเดียนะคะ แต่อาจจะเป็นกรอบความคิดบางอย่าง เช่น นิสัยที่ชอบรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อนลงมือทำหรืออาจจะเป็นกิจวัตรเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ทำให้เรายังคงวนเวียนอยู่ที่เดิม นิสัยนั้นของคุณคืออะไรคะ
Bronze Star Starter เพื่อก้าวสู่ Diamond Star